สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheBlackTime ครับ สำหรับเรื่องราวหลอนลี้ลับตำนานความเชื่อ ที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งครับ มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับประสบการณ์หลอน ตอนสมัยที่เขานั้นยังเรียนอยู่ชั้นมัธยม แล้วก็ไปเจอดีมาในโรงเรียนครับ จนหลอนฝังใจ เขานั้นได้ไปพบเจอกับอะไรมา เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไง จะหลอนจะน่ากลัวแค่ไหน เราจะมาเล่าให้ฟังใน อี พี นี้ครับ เรื่องราวเรื่องนี้นั้นเป็นประสบการณ์ตรงของเจดครับ เรื่องนี้นั้นต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ห้าถึงหก ปีก่อนครับ โดยเขานั้นเล่าว่าเรื่องนี้นั้นเป็นประสบการณ์ชวนขนหัวลุก ตอนที่เขานั้นยังเรียนอยู่ชั้นม หก ที่โรงเรียนประจำอำเภอแห่งหนึ่ง ในจังหวัดบุรีรัมย์ครับ โดยเจดนั้นเป็นนักเรียนในโครงการห้องเรียนพิเศษ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ครับ ในโครงการห้องเรียนพิเศษนี้จะต้องนำโครงงานนั้นไปนำเสนอที่งานประชุมวิชาการของห้องเรียนพิเศษ ซึ่งเป็นการจบอย่างเต็มหลักสูตรของนักเรียนโครงการนี้ครับ และในการทำโครงงานนั้นก็จะเป็นเรื่องราว และการและในการทำโครงงานนั้นก็จะเป็นต้นต่อที่ทำให้เขานั้นไปพบกับเรื่องราวนี้ครับ โดยช่วงนั้นเป็นภาคเรียนภาคที่หนึ่ง เขานั้นต้องได้นอนที่โรงเรียนเกือบทุกวันครับ ในการทำโครงงานนั้นครับ โดยการทำนั้นจะทำเป็นกลุ่ม กลุ่มละ สองถึงสาม คนครับ และในวันที่เกิดเรื่องขึ้นที่เล่าให้ฟัง มีเพื่อนไปทำโครงงานที่ห้องประจำอาคารห้านั้นทั้งหมดห้าคนครับ และมีครูที่ปรึกษานั้นอีกหนึ่งคนชื่อว่าครูอ้อยครับ โดยจะคอยให้คำปรึกษาแล้วก็ดูแลความปลอดภัยของนักเรียนที่ไปทำโครงงานในช่วงกลางคืนกลางค่ำกลางคืนครับ โดยหลังจากที่ทุกคนนั้น ล้าจากการทำโครงงานก็มานั่งล้อมวงทานขนมแล้วก็มานั่งพูดคุยกันครับ พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน จากนั้นพอครูอ้อยมาร่วมวงด้วย และก็ถามกับพวกเจดและเพื่อนๆว่า พวกเธออยากฟังเรื่องเล่าจากครูไหม ให้ผ่อนคลายคลายเครียดกัน พวกเจดและก็เพื่อนๆนั้นก็ตอบกันอย่างรวดเร็วครับ ว่าฟังครับครู จึงเป็นที่มาของเรื่องราวที่เจจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ โดยครูนั้นเล่าว่าโรงเรียนแห่งนี้นั้นก่อนที่จะมีการสร้างเป็นโรงเรียนนั้นได้เคยเป็นป่าช้ามาก่อนครับ แล้วก็ได้มีการทำพิธีต่างๆทำพิธีล้างป่าช้าเพื่อที่จะสร้างเป็นโรงเรียนครับ เนื่องจาก ที่นี่นั้นเป็นป่าช้าที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนานมาแล้วทำให้การขุดกระดูกที่ถูกฝังไว้ในป่าช้านั้นขุดไปไม่หมดครับเลยมีวิญญาณเร่ร่อนที่ยังหลงเหลืออยู่ ในตอนการสร้างอาคารนั้นก็มีอาคารหลังหนึ่งที่ครูเล่าว่าได้สร้างทับหลุมศพของผีตายท้องกลมตนหนึ่งครับ ที่ชาวบ้านในละแวกนั้นล่ำลือกันว่าเป็นวิญญาณเฮี้ยนมาตั้งแต่ไหนแต่ไร มาตั้งแต่ก่อนสร้างโรงเรียนแล้วครับ เพราะเป็นที่เลื่องลือของชาวบ้านในละแวกนั้นไปจนถึงเกือบตัวจังหวัดเลยครับ โดยโรงเรียนนี้ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้นครูอ้อยก็ได้สอบบรรจุมาเป็นข้าราชการครูและได้มาประจำอยู่ที่โรงเรียนนี้ในตอนนั้นครับ แล้วก็ได้ไปพักในบ้านพักครูในโรงเรียนอยู่เป็นบ้านพักที่ติดอยู่กับอาคารสี่ของโรงเรียนครับ ซึ่งก็เป็นอาคารไม้หลังเก่าบรรยากาศหลอนในตอนกลางคืนเงียบสงบ ยิ่งไปกว่านั้นนั่นก็คือเป็นอาคารที่ชาวบ้านเขาล่ำลือกันว่าสร้างทับหลุมศพของผีตายท้องกลมนั่นเอง วันหนึ่งครูอ้อยนั้นเล่าว่าเธอนั้นได้ออกไปทานอาหารข้างนอกโรงเรียนครับแล้วก็กลับมายังบ้านพักครูในตอนเวลาประมาณสามทุ่มครึ่งเกือบสี่ทุ่มแล้วครับ โดยระหว่างที่ขับรถกลับเข้ามาในโรงเรียนนั้นครูอ้อยนั้นก็ดันมองไปเห็นห้องห้องหนึ่งครับเปิดประตูเปิดหน้าต่างแล้วก็เปิดไฟอยู่อย่างสว่างเลยครับ ครูอ้อยนั้นก็ขับเลยตรงไปที่อาคารที่เปิดไฟนั้นก็คืออาคารสี่ครับ เพื่อที่จะขึ้นไปปิดไฟปิดประตูแล้วก็ปิดหน้าต่างของอาคารสี่หลังนั้นครับ แต่ว่าพอไปถึงกำลังจะเดินขึ้นไปครูอ้อยนั้นเล่าว่าได้ยินเสียงคนนั้นเดินไปเดินมาอยู่บนอาคารชั้นสองครับ เดินมาเดินไปเดินวนมา อยู่หลายคน พอครูนั้นขึ้นมาบนอาคารตอนนั้นครูอ้อยเล่าว่าก็ไม่ได้เอะใจอะไรครับเพราะคิดว่าน่าจะมีคนอยู่มีคนทำงานอยู่หรือไม่ก็มีนักเรียนอยู่แต่ด้วยที่ความสงสัยว่าใครกันที่มาทำอะไรตอนดึกๆดื่นๆ พอครูอ้อยนั้นเดินขึ้นไปถึงชั้นสองห้องที่เปิดไฟอยู่ที่ตอนแรกมองเห็นจากด้านล่างของอาคารแต่ตอนที่ครูอ้อยเดินขึ้นไปถึงนั้นก็ปรากฏว่าตอนนั้นไฟนั้นปิดสนิทแล้วก็ห้องนั้นก็ปิดประตูหน้าต่างเรียบร้อยมันช่างต่างกับบรรยากาศที่มองเห็นมาจากด้านล่างที่มีไฟส่องสว่างครับเสียงที่ได้ยินเหมือนคนเดินก็กลายเป็นเสียงที่เงียบสงัดไม่มีอะไรเกิดขึ้นสักอย่างเลยครับ ครูออยเห็นว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วแล้วก็เล่าว่าในตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกกลัวแล้วก็ตัวสั่นแล้วก็รู้สึกจะช็อกขึ้นมามากครับ ครูอ้อยนั้นจึงรีบหันหลังแล้วก็เดินลงมาจากอาคารสี่แล้วก็เดินตรงไปยังรถเพื่อที่จะกลับไปยังที่บ้านพักครูอ้อยนั้นก็ได้มองกลับขึ้นมาที่อาคารสี่นั้นอีกครั้งภาพที่เห็นนั้นแทบทำให้ครูนั้นช็อกเลยครับ ครูนั้นได้เห็นผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งนั่งห้อยขาอยู่ที่ระเบียงชั้นสองของอาคารสี่เธอนั้นใส่ชุดสีขาวผมยาวสีดำปิดหน้ามองไม่เห็นใบหน้าเลยครับ พร้อมกับ อุ้มอะไรบางอย่างอยู่ในอกแต่ครูนั้นพอรู้คร่าวๆแล้วว่าน่าจะเป็นผีใต้ท้องกลมที่นั่งอุ้มลูกอยู่แน่ในใจของครูอ้อยตอนนั้นคิดว่าโดนผีหลอกเข้าแล้วเป็นผีดุที่เขาล่ำลือกันมามาเล่นงานแกแล้วในวันนั้น จึงรีบที่จะกลับไปบ้านพัก ครูนั้นในระหว่างที่ครูนั้นเล่าให้เจดฟัง เจดนั้นก็รู้สึกหลุดเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์สยองขวัญที่ครูเล่าที่ครูเจอในตอนนั้นพอระหว่างที่ครูเล่านั้นทุกอย่างนั้นก็เงียบสนิทและอาคารห้าที่พวกเขาอยู่นั้นก็อยู่ใกล้ๆกับอาคารสี่ที่เกิดเรื่องด้วยครับ ตอนนั้นได้ยินแต่เพียง บรรยากาศที่เงียบมีแต่เสียงพัดลมในห้องที่ดังอยู่ แล้วจากนั้นเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ อยู่ๆไฟในห้องนั้นก็ดับพึบไปเลยครับ โครงงานที่กำลัง เจดและเพื่อนๆที่กำลังตั้งวงกันเล่าอยู่ก็พากันกรีดร้องกันด้วยความตกใจครับเนื่องจากไฟนั้นดับตรงบรรยากาศพอดีเลย ด้วยความตกใจและความกลัว เจดเลยไปคว้ามือถือแล้วก็เปิดไฟฉายเพื่อส่องสว่างไปยังห้องครับ จากนั้นประมาณสองนาทีไฟก็กลับมาติดเช่นเคย และเรื่องที่ครูอ้อยเล่าให้เจดและเพื่อนๆฟังก็ต้องจบลงเพียงเท่านั้นเพราะครูอ้อยบอกว่า สงสัยผีใต้ท้องกลมนั้นคงไม่อยากให้พูดถึงเขาแล้วเดี๋ยวครูนั้นค่อยเล่าให้ฟังอีกทีแล้วกัน จนได้เวลาตอนนั้นก็ถึงประมาณสี่ทุ่ม อยู่ๆพ่อของเจดนั้นก็มาที่ห้องทำโครงงานเพื่อที่จะมารับเจดครับ และพ่อของเจดนั้นก็ได้ถามครูอ้อยว่าครูครูดึกขนาดนี้แล้วยังมีแม่บ้านเขาไปทำความสะอาดอยู่บนอาคารสี่ด้วยเหรอครับขยันจริงๆเลย เมื่อพ่อของเจดพูดจบทุกคนนั้นได้ฟังแบบนั้นสักพักก็นิ่งไปเลยครับ จากนั้นครูอ้อยก็แก้สถานการณ์โดยการตอบคำถามของพ่อเจดกลับไปว่า อ๋อค่ะค่ะน่าจะใช่ค่ะ แต่ตอนนั้นเพื่อนทุกคนรวมถึงครูอ้อยก็รู้อยู่แก่ใจครับว่าสิ่งที่พ่อเจดเห็นนั้นมันไม่ใช่แม่บ้านอย่างแน่นอนแล้วก็ไม่มีแม่บ้านทำความสะอาดในตอนนั้นด้วย ตอนนั้นเจดบอกว่าอยากจะออกไปจากโรงเรียนให้มากให้เร็วที่สุดเลยครับเพราะเขาบอกว่าตอนนั้นเขาเริ่มขนลุกและกลัวมากในตอนนั้นครับ เจดนั้นสยองกับความเฮี้ยนของวิญญาณผีตายทั้งกลมที่อาคารสี่ที่เขาเพิ่งทราบเรื่องมาครับ หลังจากนั้นความรู้สึกกลัวที่มันอธิบายไม่ถูกก็วนเวียนอยู่รอบตัวเจดหลังจากนั้นตอนที่เขาไปโรงเรียนเลยครับ เมื่อหลังจากที่แยกย้ายกันกลับในคืนนั้นวันถัดมาเจดนั้นก็ได้ไปถามแม่บ้านที่รับผิดชอบที่ทำความสะอาดอาคารสี่ครับ ว่าเมื่อคืนนั้นไม่ได้มาทำความสะอาดใช่ไหม แม่บ้านนั้นก็บอกว่า ไม่มีใครกล้ามาทำความสะอาดในตอนกลางคืนหรอกหนู เจดนั้นได้ฟังแบบนั้นก็เงียบไปครับ และก็ถามแม่บ้านอีกไปว่าอาคารนี้นั้นมีสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยไหมครับ แม่บ้านนั้นก็ยิ้มกับเจดแล้วก็บอกว่า ในตอนที่สร้างอาคารสี่หลังนี้นั้นในการขุดหลุมเสา วางสร้างรากฐานของอาคารนั้นได้ไปขุดเจอกับกระดูกส่วนขาของศพที่นำมาฝังไว้สมัยที่ยังเป็นป่าช้านั่นแหละแล้วก็ได้นำกระดูกชิ้นนั้นไปเก็บไว้ในห้องท้ายสุดของห้องชั้นสองบนอาคารสี่ไงซึ่งในตอนนั้นเจดก็นึกย้อนไปตอนที่ครูอ้อยนั้น เล่าเรื่องให้ฟังเกี่ยวกับอาคารสี่ครับ ที่ครูอ้อยนั้นเห็นแสงสว่างเห็นไฟเห็นเปิดประตู ซึ่งเจดเล่าว่ามันเป็นห้องเดียวกันกับที่แม่บ้านบอกกับเจดว่าได้เอากระดูกเขาได้เอากระดูกไปเก็บไว้ครับ แม่บ้านนั้นก็พูดกับเจดต่อว่าเมื่อคืนนั้นเจอมาเหรอหนูครูที่นี่เขาก็เจอกันเป็นประจำนี่แหละ ผีตนนี้นั้นไม่ไปผุดไปเกิดสักทีกลางดึกๆนั้นชอบออกมาหลอกมาหลอนผู้คน หลังจากที่แม่บ้านพูดแบบนั้นเจดนั้นยิ่ง ความกลัวเข้ามาถาโถมในสติของเขาด้วยซ้ำครับ เพราะทำให้เขามั่นใจได้เลยว่าที่นี่นั้นมีผีอย่างแน่นอนครับ โรงเรียนนี้มีผีอย่างแน่นอน เขานั้นเหม่อลอยไปทั้งวันเลยครับ ไม่มีกระจิตกระใจจะเรียนเลย ในใจเขานั้นนึกถึงแต่เรื่องราวของอาคารสี่ผีหลอก ผีใต้ท้องกลมนั้น และตั้งแต่นั้นมา เจดนั้นถ้าไม่จำเป็นแทบจะไม่เฉียดไปที่อาคารสี่อีกเลย แล้วก็ไม่กล้าที่จะอยู่ที่โรงเรียนในตอนเวลากลางคืนอีกเลยครับ เพราะเขากลัวว่าถ้าเขาเจอแบบครูอ้อยนั้น เขาก็ไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงเหมือนกัน คงจะหัวตั้งหลอนขนลุกมากเลยทีเดียวครับ และเรื่องราวของเจดนั้นก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็ต้องขอขอบคุณเรื่องราวประสบการณ์หลอนเรื่องนี้ที่นำมาฝากกันด้วยครับ แล้วทุกคนล่ะครับ เคยเจอเรื่องราวหลอนๆเกี่ยวกับผีในโรงเรียนบ้างหรือไม่ครับ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดู ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง TheBlackTime ของเราด้วยนะครับ โดยในการมาเล่าครั้งต่อไปนั้นจะเป็นเรื่องอะไร จะหลอนจะน่ากลัวแค่ไหน โปรดกดติดตามไว้นะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ